ส่วนช่วงนักข่าวพลเมืองวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการไหว้ครูวิถีใหม่ในช่วงของเทศกาลเปิดเทอมที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งนักเรียนและผู้ปกครองร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นโอกาสในการขอบคุณและเรียนรู้กันและกันติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองครับ
เอาอะไรมาไหว้ครูครับ
เอาเอาต้นไม้ค่ะ
ต้นอะไรเอ่ย
ไม่รู้ เอามะพร้าวมาไหว้ครูครับ เอาต้นกล้วยมาไหว้ครูครับ
ต้นไม้ ดอกไม้ และผลไม้นานาชนิดนี้ คือหนึ่งในส่วนประกอบพิธีไหว้ครูวิถีใหม่ นิวนอร์มอล โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเป็นสิ่งของง่ายๆที่หาได้รอบตัว ใครมีอะไรก็นำมาไหว้ได้ และเมื่อถึงเวลาไหว้เสร็จก็เข้าเรียนตามปกติ โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองร่วมกันจัดขึ้นทุกปี
ก็จริงๆเราก็ก็มีมีแบ่งกันเข้าไปคุยกับเด็กๆอะค่ะว่าเอ่อพี่ๆรู้สึกยังไงกับ กับงานไหว้ครูที่จะเกิดก็คือฟังความรู้สึกเขาแล้วก็ได้สอบถามเขาว่าเออเขาอยากจะเอามาอะไรมาไหว้ครูเพราะอะไรก็คือแต่ละคนก็จะมีความความคิดเห็นต่างๆกันแล้วก็มีเหตุผลให้กับตัวเขาเองค่ะ ก็จริงๆคือเท่าที่ถามเขาเนี่ยคือเขาก็บอกว่าวันไหว้ครูเนี่ยเขาก็เพื่อที่เขาจะได้ขอบคุณคุณครูที่คุณครูเหนื่อยอะไรเงี้ยค่ะเพราะนั้นคือเขาก็อยากจะหาสิ่งที่เขาคิดว่า เขาจะให้เพื่อให้ได้ให้ครูมีกำลังใจหรือว่าให้ให้ตอบแทนพระคุณครูตามตามที่เขานึกออกเงี้ยค่ะ
ไม่เพียงแต่นักเรียนเท่านั้นที่ไหว้คุณครู แต่ที่นี่ยังให้คุณครูได้ไหว้นักเรียน ซึ่งถือเป็นเทศกาลขอบคุณซึ่งกันและกัน เพราะเชื่อว่าทุกคนต่างเป็นคุณครูของอีกคนได้
ทุกคน แบบให้ความร่วมมือโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องเสียง แล้วเด็กๆทุกคนดูแบบสนุกคุณครูเองก็ยิ้มตลอด น่ารักอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม เซตกันเองช่วยกันจัดงานเองโดยที่ไม่คุณครูท่านไม่ต้องมามา มาเหนื่อยกับงานตรงนี้อะค่ะเขาได้มีความคิดอิสระ กับสิ่งที่เขาอยากจะให้จริงๆโดยที่เราไม่ได้ไปตีกรอบให้เขาอะค่ะแม่ชอบตรงที่ว่าพอทำพิธีเสร็จแล้วก็กอดคุณครูทุกท่านได้โดยที่แบบไม่เคอะเขินนะคะ มัน ดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดูเป็น เขาเรียกว่ามาจากใจของเด็กๆจริงๆที่ไม่ได้โดนบังคับอะค่ะ
ถ้าในความคิดของคุณแม่ก็คือเป็นแบบอย่างเขาได้แบบอย่างได้ความรู้สึกเหมือน มีคนพาเขาทำเขาก็เลยทำตาม อันนี้พูดในวัยของเด็กป หนึ่ง นะคะเพราะลูกอยู่ป หนึ่ง แต่พอเมื่อเขาโตขึ้นเป็นวัยรุ่นไม่รู้ว่าทัศนคติเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เด็กแต่ละคนเขาอาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นลูกชาย ก็จะสื่อออกมาโดยการเขียนการ์ด เด็กบางคนก็เห็นมีทุเรียน <laughs> อาจจะแบบอาจที่บ้านมีหรืออยากให้หรือกินแล้วอร่อย ก็เลยอยากให้คุณครูทานด้วย มันมันสื่อถึงว่า เด็กเขาชอบสิ่งไหน เมื่อเขารักคุณครูแล้วเขาก็อยากให้คุณครูได้สิ่งนั้นเหมือนที่เขาชอบเขากินมาอร่อยเขาก็อยากให้คุณครูได้เหมือนสิ่งที่เขาได้เหมือนกันนะคะ
นักข่าวพลเมืองโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนารายงาน